จับตัว จับตัว มาบอกว่าอีกกี่วันกับพระอาจารย์แล้ว
<laughs> ตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละค่ะทั้งหมดเนี่ยอีกกี่วันคะ
อันนี้เหรอคะ
อีกกี่วันคะ
เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์คะ
อืม
จับตัวมาแล้ว
<laughs>
<laughs> คนเก่งของเรา
อือฮึ
<laughs> ผลงานพี่แอ๋วเลยตรงนี้
อือฮึ
ดูนับนี่
<laughs>
เอาช่วย
ตรงนี้พระอาจารย์คะประมาณ7 วันค่ะ
7 วันเนาะเออ
ตรงนี้ ค่ะ7 วันพระอาจารย์
เออ
7 วันนะคะ7
ค่ะ
วันนะคะเม็ดฝน อาจารย์คะเดี๋ยว
<chuckles>
ให้ความมั่นใจพระอาจารย์สบายใจแล้วนะคะ
สบายใจค่ะอาจารย์สบายใจ
อ่าฮะ
นะ
เลย
ทันแน่นอนทันแน่นอน
สบายใจเลย 7 วันนี่คือทั้งหมดป่ะ
น่าจะ
<laughs> พรุ่งนี้มาอีกกี่ทั้งหมดกี่คนนะพี่แอ๋วคน
ต้อง เพราะ ประมาณเท่านี้แหละ
ประมาณ 100 อะนะ
นี่ร้อยกว่าคนนั้นเนี่ย
ร้อยกว่า
ใช่ได้เห็นอย่างเงี้ย100
ร้อยกว่าคนเลยนะ
กว่าคนนะคะ อาจารย์สั่งลุย
ตอนนี
อืม้
จนจะช้าที่นึงตรงที่ ย้ายเก้าอี้อะค่ะ
อ๋อจะมีเรื่องย้ายเก้าอี้
อือฮึ
เรื่องย้ายเก้าอี้
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ เพราะเก้าอี้10,000 ตัว
อืม12,000ด้วยมาอีก2,000
ค่ะ ใช่ค่ะ 12,000 13,000รวมทั้งสีขาว
อ๋อ
13,000
งาน13,000 ตัว
ค่ะ <laughs>
สบายแล้ว
สบายใจ
ก็อนุโมทนาทุกๆจาคะสัมปทานนะที่ได้จาคะมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะ ก็พยายามตั้งจิตและความตระหนี่เป็นมลทินนะตามที่พระเจ้าได้ตรัสสอนไว้ เราจะได้ทั้งผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่นะก็ขออนุโมทนานะสาธุ
อาจารย์ท่านก็น่าจะสบายใจแล้วค่ะพี่แอ๋ว confirm ก็พอดีว่าจังหวะมานะได้เห็นก็ชื่นใจไปกับพวกพี่ๆเขาที่ได้หยุดพักแล้วก็ เหมือนเดิมอัดไอติม จะได้มีแรงกันได้อะไรเข้าไปได้น้ำตาลเข้าไป <laughs> จะได้สดชื่น โอเค ก็เดี๋ยวทำภาพให้ดูอย่างที่ตามสัญญาไว้ โอเคนะเม็ดฝน โอเคค่ะรักค่ะ